ของเราเราลังชาตังพันนังชาตังแปลหมูช่างกินเคยนะจริงอย่าโจแรง เล่งแปลหมูช่างกินเคยแต่เดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันเอาไปแปลเดี๋ยวเราเพ่มันเปรต แปลว่าอะไรเราลังชาตังบันนังชาตัง เราลังชาตังพันนังชาตังผมแปลว่าหมูสังกินไก่ครับเปลือกว่าแล้วมันเอาเด้อ โอ้ แปลว่าหมูสังกินไก่ครับผมแล้วเสร็จแล้วก็พูดผีบอกว่าถูกต้องแล้วให้ยาผมครับนี่แหละเธอจะไม่แปลเนี่ยไม่แปลฉันก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นคนเก่งครับ รู้บอกกันใจไอ้ปริ้นนี่ ผมไม่รู้เลยว่าเจนี้ก็หลอกก็ชอบกันเหมือนกัน เราลังชาตังพันนังชาตังแปลว่าหมูสังกินไก่ครับผม ในวาสนาล่ะ เธอแปลว่ายังไงอ่ะ มันยังไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นไม่ใช่ไงเราลังชาตังพันนังชาตังอ่ะ แปลว่าอะไร เราลังชาตังแปลว่าบ่วงคล้องคอเกิดขึ้นแล้ว เราลังนั้นคือบ่วง พันธนังนั้นคือการคล้องคอชาตังก็คือคอหมายถึงลูก แต่หมูสังกินไก่ผมไม่ได้แปล มันโง่นี่มึงแปลผิดนี่ ใช่ ทองปอนก็แปลได้ถูกต้องมาก <laughs> จบมาจากสำนักไหนเนี่ยฮะ พ่อชื่ออะไรเศรษฐีก็เชนร่ำรวยมากร่ำรวย แล้วเธอก็ มีหูตากว้างขวางไงครับผม นั่นปืนเหรอที่พกครับไหนดูใบอนุญาต รู้กฎระเบียบเลยใช่ไหมว่าเข้ามาในหน้าพระที่นั่งของพระมหานครพกพาอาวุธไม่ได้ ไหนดูใบอนุญาต ในเมืองผมไม่เคยใช้ใบอนุญาตแต่นี้มันนครเขลาง เราลังชาตังบันดนังชาตังแปลหมูสังกินไก่ มึงคือผู้ร้าย ไอ้ทองปอน เอ็งเป็นผู้ร้าย บังอาจนักเอาเลยเผาบุญกินไป ดับข้าวเหลาดับข้าวเหลา ข้าเกือบจะหลวมตัวดีพระมีจันนุ้ยจันโจ เอ็งเป็นคนไปแย่งชิงยายวาสนามาใช่ไหม ใช่ไหม ผู้ใดสองคนเป็นจำเลยอยู่ข้างหลัง หากต้องการจะมีชีวิตรอดมาสารภาพความจริง ครับจะไหว้บังคมนะครับพระพุทธเจ้าปูนแก้วเดี๋ยวบ้านแม่ใครนักครับมาครับไอ้ตองปอนนี้มัน ป่าม่อมจันกับ ไอ้ตองปอนปรัญญาจริงกับแยงไอ้วัฒนาเลยกับไปแยงเรื่องจริงกับไอ้พูนแก้วผมไม่ขอบแล้ว แม่มเคยตายได้ตายหอกันตัด กูจะโยกับมึงกูโยแตกเหลือดเลย ไม่มีจัดจากันในหมู่โจรว่ากูรู้แล้วว่ากูตัวใหญ่ว่ามึงใจเด็กไปลักหัวพอกูกันนี่ผมงอตุกจริง เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสของกูก็พระองค์ทรงกรุณาให้ข้าพระพุทธเจ้ากลับเมืองครับไปเลยนะบุญแก้วทีหลังจะเข้านครนี้ครับ ตายไปเลยไอ้บ้ากูไม่ขอบ ผมลักกล้องนกไอ้นู่นนุ่ยจริงครับขอไปแล้ว แสดงว่านายทองปอนเป็นคนปล้นยาใช่ไหม ครับ เองอะ ผมไม่ปล้นครับแต่ว่าจริงครับเออดี ไอ้ตัวนี้ต้องให้โยโกให้ด้วยว่า ไอ้เปียกทำไมมึงทำอย่างนั้น กูไว้กอบเลยแล้วกับมึงแต่ว่ามึงอีตายแล้วเว้ย กูมาเมื่อกากว่ากันแล้วกูว่าตอนเดินเหลาเลย ว่ากูกินหมวงนี่หมดแล้วอ่ะ ชื่อเปียกเหรอครับ ไป ผมฉันขอกราบสารภาพผิดทุกประการ ฉันผิดจริงๆใช่เองจำนนในยามที่ทุกอย่างยอมรับเมื่อหลักฐานมันจำนน แต่เอาเถอะวันนี้ข้าได้ชีวิตลูกข้าได้ความสมบูรณ์ของลูกเข้ามา ข้าจะไม่ทำลายชีวิตลูกผู้อื่นแต่นครเขลางขอเนรเทศว่านายทองปอนเหยียบย่ำเข้ามาในพื้นแผ่นดินนี้อีกต่อไปไม่ได้ ไป ตุลา ผมฉันทูลลาอย่างนั้นทุกอย่างได้เกิดความเป็นธรรมไปไหนไม่ได้ แต่ผมฉันมีลูกมีแม่มีเมียอยู่ไปครับ ผมฉันไม่ได้มีความผิดก็ฉันไม่ได้ว่าเธอผิด เธอจะต้องแต่งงานกับวีนาลูกของเราเพราะฉันได้พูดไปแล้ว เธอต้องเป็นองค์ราชาในนครนี้ ไม่ไม่ใช่ ผมฉันไม่บังอาจ ที่จะไปรับสิ่งที่เกินวาสนาผมฉันชื่อวาสนาจริงแต่ผมฉันจะรับในสิ่งนั้นไม่ได้ผมฉันไม่บังอาจ ไอ้ผมเนี่ยกับผมอาจออกไป ตกตับแล้วจึงให้กูอาจทีเดียวนั้น ไปก็เลือดแต่บุรี นายวาสนาครับผมเธอต้องแต่งงานกับลูกของฉันนะ นี่เป็นคำประกาศ ผมฉัน รับไม่ได้ต้องแต่ง ทหารนี่ไปนำทหารมา3 กองพันบังคับให้นายวาสนาแต่งงานไม่รู้มันปลื้อก็แล้วแล้วแก่นี้กันนี่ ไอ้ได้ก็บังคับไอ้ได้ก็บังคับเขาจะไม่แต่งงานกับลูกเราอ่ะ ฉันพูดเองต้อยนะ นี่ลูกเจ้าอย่างพวกตีนี่ต้องงูตั้ง3 กองพันเดี๋ยว รวยได้รู้แต่การตั้งบังคับเป้ วาสนา อย่าแต่งแรงนั้นก็เปลี่ยนเม็ดในแล้ววัน ครับผม เธอมีลูกแล้วเหรอครับ มีเมียแล้วครับผมฉันไม่มีความรู้ที่จะมาบริหารพระมหานครของพระองค์หรอก ไม่ยากหรอกลูกนะ <laughs> การแต่งงานไม่ใช่ของยากแล้วก็วีนาเนี่ยเขาต้องแต่งงานเพราะบุญวาสนาเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาก่อน ให้วีนานะเขาได้ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติเมียจะชื่ออะไรจะบาไพรกับเธอเป็นเด็กกำพร้ายากจนมากนำมาอยู่ที่นี่กันซะนะ ให้เขาเป็นองค์ราชินีฝ่ายขวาที่วีนาเป็นองค์ราชินีฝ่ายซ้ายนะไม่ยากอะไรนี่ลูกและเธอก็ศึกษาความรู้เสด็จพ่อก็มีทั้งคนดูว่าการออกคำสั่งการแก้ปัญหาประชาชนยิ่งเป็นลูกชาวนานี่ดีมากแต่รู้ว่าชีวิตพี่น้องชาวไร่ชาวนาก็อยู่กันยังไงเนี่ยการแก้ปัญหามันอยู่อย่างนี้ ไม่ยากเลยนะพระเจ้าค่ะไม่ยากแต่งนะแต่งกับบีนะลูกแม่นะ พระเจ้าค่ะนั่นแหละทีหลังก็แรงปนานไม่ใจมาตึ้งกองปั้นกองปน ครับผมยอมรับครับ แน่นะเด็กต้องใจง่ายแต่ต้องใจง่ายแต่น้อยนี่แปรเมียเป็น พี่วาสนา องค์หญิง เรียกหม่อมฉันว่าน้องก็ได้ค่ะ นั้นหม่อมฉันต้องขออนุญาตไปรับเสด็จพ่อเสด็จแม่ก่อน เสด็จพ่อเสด็จแม่ที่ไหนอ่ะ ก็แม่เขาดิลูกก็ต้องให้เป็นเสด็จแม่คือยายเสาใช่ไหม ครับผม เดี๋ยว มีรายงานมาเมื่อวานว่าที่พระมหานครเลย รัตนานี่เขาเธอมีชื่อวาสนาเกี่ยวกับเรื่องเหรียญใช่ไหมลูกครับผมเขามีข่าวประกาศนี่ว่าใครเป็นเจ้าของเหรียญให้เข้าสู่พระมหานคร ไปนู่นก่อนก็ได้ลูกนะเดี๋ยวพ่อจะวิทยุไปให้เขารู้ว่าเธอน่ะเป็นเจ้าชายนครนี้แล้วจะได้แต่งงานกับลูกของพ่อ ช่วยวิทยุไปทำปลอมกันว่าผมปอกปืนเตือนในตาดวกเอาลาวเอาลาว นายหนูนุ้ยน่าจะติดคุกไว้สัก6 เดือนนะก็โดนกับยายติดคุกแล้วจะติดอย่างถึง6 เดือนกับพอได้สักครึ่งปีเอาลาว นั้นผมฉันทูลลานะพระเจ้าค่ะโชคดีนะวาสนาโชคดีนะลูกนะ ไปเทพนุ้ยผมลาก่อนแล้ว ผมจะกลับเข้ามาเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ทูลลาก่อนนายเท่งนี่ฉลาดมากมานี่ที่นายเท่ง <laughs> คำให้การเหมือนจำเลยที่หนึ่งทุกประการนี่เรียนชั้นไหนเนี่ย เรียนกฎหมายอยู่รามแต่ไม่จบที่ครับแหม เรียนรามเดี๋ยวนะ เอ๊ะคุณอย่าไปเชื่อมันคุณไหนผมลาก่อนครับ นางงำหน่วยนี่ไว้ปอนใจ หรือปอบลืมใจนะ เราก้าวจากอาณาจักรรัตนาไอ้วัฒนาก้าวกรุงใหญ่ เสสังละตั้งนารีบกาไกลก้าวเวียงชัยรัตนา ก็ตามก้าวพระเจ้าสัมปัน นายทองปอนก็ได้ทราบข่าวนั้น กราบถวายบังคมเดียวกัน อ๋อหม่อมฉันทองปอนมาขอรายงานตัวตามคำรับสั่งประกาศ อ๋อทองปอนลูกแม่เดี๋ยวเถอะ ก็นำมาต้องปอนก้าวนคร ตอนนี้มาถวายความเคารพ ตอนนี้มองจนจับลูกใจ ลูกปอนะนี่ไม่ว่าแม่คอย20 กว่าปีแล้วทุกสายนาที มานำจากบ้านดาทุกเวลากำรือเจ้า แม่ตานก้าวมีลม ออกมาถึงนี้อยู่ที่นี่ อย่าจากจนนี้ไป มาอยู่นี่อยู่ที่นี่อย่าจากจนนี้ไป แม่ห่วงใยตุกกำเจ้า แม่นอนเฝ้าปลาโต ต้องปอดลูกแม่ แต่รู้ไหมเหรียญที่ห้อยคอไปนะเป็นเหรียญของแม่เองอ่ะเดี๋ยวก่อนให้ฉันพูดบ้างสิแม่ปิ่นเลขาก็ฉันบอกแล้วว่าอย่าทำอะไรผลีผลามมันเรื่องของประเทศชาติ แม่ทุกคนนี่จากลูกตั้ง20 กว่าปีจะไม่ให้แม่เข้าไปหาลูกเหรอ มันยังมีวาสนาอีกคน คือเรื่องราวมันอย่างนี้นะนายทองปอน ฉันจะพูดความจริงว่าที่เราส่งเจ้าหน้าที่ไปสืบหาเหรียญนั้นเหรียญนั้นน่ะมันเป็นเหรียญของลูกชายเรา ที่ถูกกระแสน้ำพัดพามาตอนสมัยอายุยังไม่ถึงขวบ คราวนี้บังเอิญว่าเหรียญนี้นะมันมีบุคคลเกี่ยวข้องอยู่2 คน เจ้าหน้าที่มารายงานว่าบุคคลแรกคือนายวาสนาเป็นลูกของยายเสามีภาพถ่ายมาเรียบร้อยแต่ไม่มีเหรียญเหรียญนั้นถูกแย่งชิงหรือในลักษณะของการ แย่งชิงหรือปล้นพาอะไรเราก็ไม่รู้ แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปพบเหรียญที่บ้านของท่านเศรษฐีกระเชนแห่งตำบลบ้านนาลม แล้วก็มีลูกชายเป็นบุตรบุญธรรมชื่อนายทองปอนก็คงจะหมายถึงเธอ เสด็จพ่อ เสด็จแม่ลูกคิดถึงลูกรักของแม่เสด็จเดี๋ยวสิ ความคิดถึงน่ะมันก็มีอยู่ด้วยกันนั่นแหละ แต่ก่อนที่จะ เอาอาหารเข้ามาปากเข้าสู่ปากจะเอาลูกเข้ามาสู่อ้อมอกมันต้องดูกันให้ชัด หม่อมฉันเป็นเจ้าของเหรียญพระเจ้าค่ะ พ่อกระเชนบอกว่าหม่อมฉันไม่ได้เป็นลูกเพียงแต่ท่านเลี้ยงดูไว้ แต่ถึงยังไงเราก็ต้องรอในวาสนา หน้ามาแล้วกูวะ แถมนี่กันตีนเฮียนี่ได้ล่อดอกแล้วกู เราลังปัญจนังจาตังหมูสังกินเกยเปรียเดียวเลยแหมตกดอกนั่นแหละนับเยจิบเลย ไอ้หลังไม้ความรวยหยับทำ กูบาดแล้วหลังทนายแล้วมันสักกูอันจริงสักกูแปดมือตกกั้งบางปอน ไปเป็นพยานแต่เรื่องเขากล้ากันนายบุญแก้วเห็นชัดด้วยว่าเขาจำเลยผู้นี้กล้ากว่าครับเล่าเหตุการณ์ที่ ว่าเชือดคอธรรมดาการเชือดคอนี่ ผู้ถูกเชือดคอมันต้องดิ้น แล้วก็จะนอนให้เชือดอยู่ได้ยังไงเชือดครั้งเดียวคงไม่ตาย กูว่ามือหนึ่งบีบคอไว้ จำเลยเอามือบีบคอผู้ที่ถูกฆาตกรรมครับผมเป็นเวลาตอนไหนกลางคืน เดือนมืดไหมเดือนมืดแล้วมันมองยังไงเห็นน่ะไปจับคอจับตรงไหนอ่ะมันมองเห็นไม่ชัดเพราะการกระทำอย่างรีบด่วนจะไปบีบคอแล้วเชือดอยู่ได้ยังไง อีกมือหนึ่งอ่ะส่องไฟฉายกูก็ได้ทันทีมันเด่นขึ้นมา อีกมือส่องไฟฉายมือหนึ่งบีบคอหนึ่งมือหนึ่งจับอาวุธเชือดคอว่ากลับแต่อีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่งกุมเสา แหม่มเช่มือแปดมือฮอกติดหลังปอนกูกัน ก็เหมือนเราลังจาตังบัญญนังจาตังและโมสังกินก้อย นี่บุคคลทั้งสองนี่เป็นพวกไหนเนี่ยเป็นพวกของเกล้ากระหม่อมเลยครับอ๋อ เอาเถอะทองปอนลูกพ่อนะพ่อแข่งขู่ไปอย่างนั้นเองครับผมพ่อจะยอมรับเธอไว้เป็นลูกเธอไปพักอยู่ในตำหนักด้านซ้ายแล้วคนที่เป็นพ่อบุญธรรมพ่อกระเชนนะยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ พรุ่งนี้เธอไปตามพ่อกระเชนมาฉันไม่ต้องไปลูกไม่ต้องไปนะลูกอยู่เฉยๆพ่อจะส่งคนไปตามพ่อกระเชนมาเอง มาเล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่เธอยังจำความไม่ได้ผมฉันจำได้ครับจำได้พ่อเล่าแล้วเอาเถอะนะอย่างน้อยข้าราชบริพารก็ได้เห็นแล้วเราจะได้สมนาคุณในฐานะที่ได้ช่วยเหลือลูกเอาไว้ ทหารวัง กราบถวายบังคม นำลูกชายของเราไปพักเอาไว้นะ ดูแลเขาเรียบร้อยด้วย ผมฉันอยากนอนกับแม่ นอนกับแม่ไม่ได้ เชิญ พระราชโอรสอยู่ในความสงสัยนะฮะว่าพระราชโอรส ตอนนี้ผมฉันจำได้ว่าพระองค์เป็นผู้ที่ขายเหรียญมา ถูกแล้วท่านมานี่มาพักที่นี่ คุณเข้ามานี่ดิ ฉันมีรางวัลอยู่1 ล้านบาทนะ ที่ใครสามารถให้เหตุการณ์เล่ารายละเอียดของนายทองปอนได้อย่างละเอียดแม่นยำ ชื่ออะไรนะเพียครับรู้จักนายทองปอนแล้วยัง รู้จักดีครับ ตอนที่แม่ของนายทองปอนคลอดนายทองปอนนี้คุณอยู่ไหมอยู่ครับผมไปหาหมอตำแยเองครับเหรอ หมอตำแยนั้นรู้จักไหมรู้จักครับใหญ่เช้าวันแรกแกเป็นหมอตำแยอ๋อตอนที่แม่แกคลอดนั้นเขาตั้งชื่อว่าทองปอนครับแล้วไอ้เด็กที่ลอยน้ำไปนั้น ลอยไหนครับ แล้วนายทองปอนไม่ได้ถูกกระแสน้ำพัดพาไปเลย ไอ้นี่ฮอกไหมนี่อ๋อไม่รู้มึงเลย มึงไม่ทราบครับไม่ทราบแล้วนายทองปอนนี่แกมีน้องไหม มีน้องเจ้าชื่อท้าวิธีเหรอนายทองปอนนี่ตกลงเป็นลูกของนางดาวเรื่องกับพ่อกระเจนครับ อ่ะขอบใจมากเอาไป1 ล้านครับ ถ้าเธอเล่าได้ละเอียดกว่าเนี่ยไม่ต้องเล่ากับกากระม่อมกราบตูนโป้งๆเลยว่ากี่ฮอกเป็นนี่ อุบาทนี่ อะไรนะไอ้ตองปอนนั่นอุบาทไอ้เปียกก็อุบาทผมคนเดียวนี่เจ๋พึ่งอุบาทไม่อย่างอยากได้อยู่เลย ไอ้ตองปอนนี่ลูกเจ้าที่กระเจนเดี๋ยวเตี้ยนเราไปปล้นมันนี่ครับ ปล้นก็มาครับ คุณด้วยไหมด้วยครับ ไอ้เปียกกันตบคนแก่ผมชัดกับผมไม่ตบ ทหารวังแต่ก้าวตำนักแล้วกูว่างไป กลับถวายบังคม นำจำเลยสองคนนี้เข้าไปอยู่ในห้องขังก่อนนะรอการพิจารณาคดีเป็นการทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์ แล้วผมทำผิดกฎหมายนี่ อ่ะนั่นมาใส่กุญแจมือนะนั่นบันเพื่อนี่ แล้วเงินนะครับเงินก็ได้วันละ70 บาทเป็นการจำถ่ายเรียบร้อยแล้วกูกัน ในขณะที่เจราจานังปาตี เดี๋ยวรถเจ้าธานีได้เข้ามา กราบบังคมองค์บรมราชา อผู้ชื่อวาสนา มาบังคมควรมีควรแล้วแต่โปรด ตอนนี้มานั่งกราบไหว้ ออกกราบผมชื่อวาสนานาย ขณะนี้ได้มา ในรับสั่งความผู้เกี่ยวพันกับเรียนตราทุแต่องค์ราชาจะทรงกรุณาอย่างไร ถวายบังคมยัง วาสนา วาสนาลูกแม่ โอ้ วาสนา อะไรเหรอพี่จ๊ะ หม่อมฉันเป็นลูกของแม่เสานะครับ ความจริงแล้วถูกกระหม่อมเจ้าค่ะ พอเห็นหน้าวาสนาหม่อมฉันขนลุกขนพอง ส่วนลึกของความเป็นแม่เป็นลูกมันยังอยู่ ลูกของแม่ แม่ไม่ได้แหวงสงสัยอีกแล้ว ลูกแม่ อะไรไปเจ้าค่ะ แต่ถูกกระแสน้ำพัดพาไปแต่เล็กๆแต่เป็นลูกของแม่ วาสนาเธอเป็นลูกของพ่อ พ่อคิดว่าจะขู่เธอแต่พูดอะไรไม่ออกพอเห็นหน้าเห็นไหมเก่งกว่าแล้วป้ายันกูดีเอาลาว กูว่าได้ติดกับป้ายันนี่แล้ว ผมฉันงงไปหมดเลยไปเจ้าค่ะ แต่เป็นลูกของแม่ที่แท้จริงแล้วล่ะ เหรียญแต่ถูกแย่งจริงไม่ใช่ไหมไอ้ทองปอนมันแย่งจริงไปเพื่อ ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันทั้งสิ้นมันก็หมายเราจับขังคุกแล้ว มันจะต้องได้รับโทษไปตามกฎหมายทุกประการ หม่อมฉัน มีลูกมีเมียที่ลำบากยากจนอ๋อ มีสะใภ้แล้วด้วยลูกผู้หญิงผู้ชายผู้ชายครับน่ารักมากชื่อเด่น แม่สาวก็เป็นคนดีแต่นั้นใครอ่ะพี่นุ้ยครับพี่เท่งเป็นคนช่วยเหลือผม เอาอย่างนี้ดีกว่าลูก เธอไปที่บ้านนาลมนะไปรับแม่รับลูกรับเมีย เข้ามาในวังแต่อย่าไปอย่างนี้ให้เกิดความภูมิใจกับแม่กับเมียไปในชุดองค์พระกุมาร ต่อไปนี้คือราชโอรสวาสนา แต่หม่อมฉันนะ แปลกมึงเลยคนได้ทำให้ไกลเอาเหลวได้ปี ที่เมืองนู้นก็บังคับให้แต่งงานกับลูกแกไม่แต่งได้แต่ง มันวงเล่าเนี่ยเราไม่ขายกินแล้วมันแก้นอยู่หันเนี่ยถ้าปอหนังก้อนลำปลายเปิดตุงเอินดูได้แตกเลือดข้องมันนึก เราแหละ เพราะฉะนั้นกูต้องยกกูจะลาดเด็กจะเคยเจอเล่ากูทำไม่กินกูว่าหม้อห้ามมังกูหยุดแล้วมังมันแกนว่าเปรี้ยวกูมึกเลยขึงกูว่าตกตีเบี้ยวแล้วกูกันนี่เดี๋ยววะ ว่าทิ้งเลยนั้นเนี่ยแสดงความอยากไม่ดี เข้าไปเลยลูก ไปให้เจ้าหน้าที่เขาแต่งประดับยศนะว่าเป็นองค์มกุฎราชกุมารแห่งพระมหานครรัตนาไปดิลูกแม่มันจะดูสิเหมือนพ่อตอนหนุ่มๆไหม ถึงขนาดนี้เหรอ กลับถวายบังคมเหมือนเลยเหมือนทูลกระหม่อมเลย ดูสิแหม นี่ถ้าไปดูพระบรมฉายาลักษณ์ของทูลกระหม่อมแล้วจะเห็นเหมือนเลยลูกเอ้ย ลูกนุ้ยแต่งดีนะครับ ไปน้อยหนุ่ยไปแต่งแล้วก็ไอ้ลูกนุ้ยแต่งกันอ๋อ มึงไปน้อยหนุ่ยกูแต่งกันแล้วก็ตั้งแล้ว ก็เรียกลูกก็นุลูกนุ้ยก็ตั้งเบื่อได้แกลูกนุ้ยแต่งให้ดีนะแกว่า แกออกว่าแล้วว่าลูกนุ้ยเดียว คนนู้นหายไปไหนอ่ะว่าตกจับไปหนุ่ยไม่รู้ไปแต่งอะไรมาแล้ว นี่ พี่เด้ง จะบาใครจะต้องงงเลยลูกเด่นต้อง <laughs> แม่สาวจะต้องปลื้มใจเลย เป็นเมียนายร้อยเจ้าอย่าใจน้อยไปเลยนะน้อง พี่ขอรับรองรักน้องจากใจมาพบจะป้าตากอยู่ที่ลาวไม่รู้ของใคร นุ้ยก็เอามาใส่ ไม่รู้อะไรแล้วเรา ถวายบังคม ใครสั่งให้แต่ง นี่กูไปแต่งกันมาทำไมอ่ะ ได้เรื่องกูงั้น เห็นว่าลูกนุยฉันเรียกลูกฉันว่าลูกนุย ได้เรื่อง มึงได้จุดหน่อยตาก็เจร่าวหน้าวารอดอนักเรียนแล้วจุดร้านก็ แต่งแล้วก็แต่งไปเถอะไม่เป็นไรได้ติดตามลูกชายของเรา คนหลังอ่ะชื่อเถงกับไปแต่งมา ไม่ใช่ว่านุ่งนี่กู คือเสื้อนี่แต่แขนยาวใส่ไม่สุด ในคอนึงมาแล่เดี๋ยวที่เสื้อนี่มันพลื้ แน่มันว่ากางเกงอ๋อแล้วเดี๋ยวกูแย่งไม่สุดมืออ่ะ กางเกงด้วย แล้วกูโอ้ไม่คอนะ งั้นว่ามึงหนุ่งเจือใกล้รออยู่อ๋อแล้ว โอ้มันต้องบัดดี สองคนนี้เป็นผู้ติดตามลูกของเรานะ พี่หนุ่ย งั้นเธอต้องรีบไปรับแม่รับลูกมาเดี๋ยวนี้ แล้วเธอจะได้ทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนทักทีพ่อเหนื่อยเหลือเกินเลยลูกเอ้ยครับไม่ปลื้มนะครับผมมัน <laughs> นี่มันรัมมี่ทำไรเปิดบังได้ไม่ได้ออกมาได้กันแล้วไป นี่เปิดรัมมี่แล้วมันทำไรดีนั่นนุกกันนี่ ใครตายหน้าบ่าวครูเป็น ตำรวจเหมือนกันนุกกันนี่คนตกก็เจเล่นได้ไม้ตังคลิปปลายเดือนก็เล่นรัมมี่นั่นปืนเงินคนเดนาได้8บอกทำก็งดรุ่นเจียนแขตายนุกไอ้ตายเล่นรัมมี่นั่นปืนนี่ ใครสั่งให้พูดไม่ครับ ดูในระเบียบวินัยอ่ะ มันฉันทูลลาไปยังไงไปเร็วๆนะลูกนะ เราคอยทูลลานี่พระบิดาจากอาณาจักร ดีใจหนักไปให้ถึงถึงทีไหม พอจะรอลูกยาแล้วหน่อยนะอยู่วังไพร ท่านสบายที่ลูกยากลับมาวัง เมื่อนิมิตควันเสด็จแม่แน่นอนนัก ได้สู้อาณาจักรสมกิจเมื่อนิมิตควัน คอยพาหนุ่ยพาแตงมังคมกันกานานั้นมาประสบปบสาวิตรีนาง อหรือปบสาวิตรีนาง อ๋อ เอาลูกรักของพ่อ ไก่อะ โอ้ลูกเด่นจำพ่อไม่ได้แล้วลูกฮะ ไม่ใช่พ่อผม ไม่เหมือนครั้งแรกนี่เธอมาแปลก ตอนนั้นหนูยังน่ากับบิดา ไม่เหมือนครั้งแรกลูกมาแปลกกับบิดาลูกยา มีก้าวไกลปอกไงสงสาร อาโจราปลนเรียนจามานมนานปอติงบานเหล่านี้นู่แต่มาอยู่กับใคร ลูกเด่นใครอ่ะใครอ่ะหนูไม่รู้จักเลย <laughs> อคอยประจำหรือนำพา พอนะ นะน้อง กล่าวโดยใจตามใจต้องถูกต้องแล้วเกิดในกุศล ผู้เดินผิดทางแล้วต้องรับกรรม นี่ประจำตนมันเป็นผลลักธรรม ขององค์พระสัมมา คนทำดียอมได้ดีเป็นที่สุดเป็นหลักธรรมของพระพุทธ ศาสนา ความจริงยอมไม่หนีความจริง เป็นบีตามจริงหลักธรรมพระสัมมาให้หน้าป่าจงเจริญ
อะไรที่
<laughs>